สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเวียงทองอำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่นะครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ที่ตลาดเวียงทองก็มีนายฮ้อยมาอยู่ประมาณสัก สิบคันรถนะครับ สิบคันรถก็มีวัวอยู่ สิบกว่าตัวควายอยู่สี่ตัวนะครับนี่ เป็นบรรยากาศ รอบๆนะครับ เดี๋ยวจะขอเปิด ราคาควายดอนนะครับ ควายดอนตัวผู้ตัวนี้นะครับ ความสูงตัวนี้อยู่ที่ประมาณร้อย สามสิบ สามสิบห้านะครับหย่อนหย่อนหน่อยนะครับ อายุก็น่าจะประมาณสัก สามขวบนะครับ ก็ เป็นควายดอนของคุณพ่อ นี่นะครับเดี๋ยวจะถามสอบถามนะครับพ่อเปิดไว้ต่อไดก็ครับ
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองนะครับตัวนี้นะครับสวยนะครับ อ่า ไม่มีตำหนินะครับ เอาไปทำเป็น พ่อพันธุ์ได้ครับเขาใหญ่นะครับเขาใหญ่ หางหางสวยนะครับ อ่าควายปอนนะครับทั้งตัวเลยนะครับนี่ปาก ปากขาวนะครับหูขาวเล็บนะครับดูเล็บขาวหมดเลยท่านผู้ชมเล็บปอนหมดเลยนะครับทางเหนือเรียกควายปอนควายดอนเนี่ยครับ เดี๋ยว
ผมมีน้ำตุนเลย
ไม่มีดำศูนย์เลยนะครับเขาก็ขาวเป็นเผือกหมดเลยนะครับเขาก็เผือกท่านผู้ชมนี่สวยงามจริงครับตัวนี้ ท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรของคุณพ่อไว้นะครับว่าเอ่อ คุณพ่อเขามีเบอร์โทรติดต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะเอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้สวยนะครับ ไข่ ไข่ก็ขาวหมดเลยไม่มีดำหมดเลยครับไข่ ไข่ครบนะครับสองเม็ดนะครับ นี่ ไข่ครบสองเม็ดนะครับ ไปทำพ่อพันธุ์ได้นะครับ เชื่องนะครับนิสัยดีนะครับมัดจูงล่ามได้นะครับก็เบอร์โทรอย่างจ้าครับถ้าจะติดต่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดศูนย์สามเก้า
เจ็ดศูนย์สามเก้าปออย่างครับ
บุญ
พ่อบุญพ่อบุญนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อพ่อบุญได้นะครับตัวนี้เปิดไว้ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับราคาเปิดต่อรองได้นะครับผมวันนี้เปิดที่ควายดอนควายปอนเป็นตัวแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูไอ้ตัวอื่นต่อนะครับ มีคู่แม่ลูกอยู่หนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวจะสอบถามเจ้าของครับนี่มาดู ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่หกหมื่นเก้าพันนะครับ สวยงามนะครับอายุน่าจะประมาณสัก สี่ขวบนะครับ ตัวนี้สวยงามมากท่านผู้ชม ยืนสง่าเลยดูเขาครับ เขาสวยเขาใหญ่นะครับไปทำเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ ตาแต้มนะครับตาแต้ม นี่ เป็นควายสวยงามนะครับ อืมสวยงามหมดเลยครับ นี่ คุ้นด้วยนะครับเจ้าของบอกว่าคุ้นด้วยนะครับ นี่หงานขึ้นแล้วนะครับทางเหนือเรียกหงาน หงานเริ่มขึ้นแล้วครับนี่เจ้าของเขานะครับ เปิดไว้หกหมื่นเก้าเนาะพี่น้อง
ครับผม
เปิดไว้หกหมื่นเก้านะครับท่านใดสนใจจะไปทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับ
สายเก้าเจริญนะครับ
อ๋อสายยังวะเก้าเจริญ นี่เป็นสายสายพันธุ์มาจากพ่อเก้าเจริญนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะสอบถามว่าท่านใดสนใจจะติดต่อพี่เขาได้ยังไงนะครับพี่เบอร์อย่างครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามแปดหก
สามแปดหก
ห้าสองสามเจ็ดครับ
ห้าสองสามเจ็ดปีอย่างครับ
ต้อมครับต้อมบัญชี
พี่ต้อม อ๋อพี่ต้อมบันทินโอ้นี่วันนั้นผมไปถ่ายไอ้ พี่ชายนะครับของพี่ต้อมเนี่ยครับ <laughs> เออไปไป
เอาไปขอควายป้อนก็ได้ครับป้อนในบ้านตรงนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่า ว่าไอ้ช่วงนี้มันโรคระบาดผมตอนนั้นผมรับปากไอ้พี่เขาไว้ว่าจะไปถ่ายของพี่ต้อมนะครับนี่ผมเจอเป็นวันแรกครับ นี่ มีความถนัดเรื่องควายเป็นอย่างมากนะครับพี่ต้อมนี่สุดยอดนะครับ นี่ <laughs> วันนี้มาเจอแล้วครับ เจ้าของควาย ที่สวยงามนะครับมีควายที่คอกเยอะแยะเลยครับเลี้ยง เลี้ยงเยอะนะครับที่บ้านถิ่นนะครับพี่ต้อมนะครับ นี่เดี๋ยวอีกตัวนึงเป็นของพ่อนิดนะครับ อีกตัวเป็นของพ่อนิด พ่อนิดเปิดไว้สามสิบสี่เนาะตัวนี้ ตัวนี้เป็นควาย ควายสายเนื้อท่านผู้ชม ควายสายเนื้อแต่ขนขนเขาดำนะครับขนดำออก
นั่นไปบวชหลานเหี่ยวเว้ย
ปลายขาวนิดๆนะครับ
จ้างเสียงบ้านเนี่ย
ของพ่อนิดนะครับตัวนี้เปิดไว้ที่สามสิบสี่นะครับอายุน่าจะประมาณสัก
สามสามร้อย
สองขวบนะครับ
ผมซื้อห้าพันมาซื้อขอ ต้องเอาจิ้นคืน
สองขวบนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรของพ่อนิดไว้นะครับท่านใดสนใจก็โทรมาต่อรองสอบถามได้นะครับ นี่ มันเป็นควายดำนะครับแต่ขนออกสีขาวๆ <laughs> เหมือนกับเอ่อคล้ายคล้ายควายปอนนะครับแต่ขนขาวนะครับ เป็นควายสายแปลกเหมือนกันครับตัวนี้นะ นี่ มีเกษตรกรสนใจมาดูอยู่นะครับตัวนี้ สวยนะครับสวย อายุประมาณสองขวบหน่อยๆนะครับ เป็นควายตัวผู้นะครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อ
ก็นั่นไงมันมัน
พ่อนิดได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรของพ่อนิดนะครับ ดูคู่แม่ลูก มาดูคู่แม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นควายคู่แม่ลูกลูกตัวผู้ท่านผู้ชม ความสูงอยู่ที่ประมาณต่อได้นี่แม่เขานี่
ประมาณร้อยสามสิบห้าครับ
ความสูงตัวเมียอยู่ที่ร้อยสามสิบห้านะครับนี่น้องเขาเปิดท้ายกะว่าจะเอาลงนะครับสรุปแล้วไม่เอาลงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเล็กหน่อย
ตัวไหนก็ปีราคาตัวไหนก็
ห้าสิบแปดนะครับ คู่แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับลูกก็น่าจะประมาณสักสามเดือนไม่ถึงนะสองเดือนกว่าสามเดือนนี่ครับ น่าจะเป็นลูกแรกนะครับท่านผู้ชม น้องเขาเปิดไว้ที่ห้าสิบแปดนะครับเดี๋ยวจะสอบถามเบอร์โทรนะครับของน้องนะครับว่า จะติดต่อ น้องได้อย่างไรนะครับ นี่สวยงามแข้งขาใหญ่นะครับความสูงร้อยสามสิบห้านะครับ นี่ ลูกตัวผู้นะครับ ยังบ่ต้องแต่การต้องว่างเหรอ
มันมีควายเป็นควายฝูงครับ
อ๋อต้องเอาไปลุ้นนะครับอาจจะซื้อสองได้สามนะครับ ท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรน้องไว้ครับติดเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ห้าสี่สี่
ห้าสี่สี่
ห้าสี่สองแปด
ห้าสี่สองแปดน้องอย่างครับ
ตั้มครับ
น้องตั้มเนาะ
ครับ
น้องตั้มนะครับติดต่อน้องตั้มเด้อครับตัวนี้ห้าสิบแปดนะครับ เอาไปลุ้นเอานะครับตัวที่อยู่ในท้องครับเพราะเป็นควายฝูงนะครับมีพ่อพันธุ์คุมฝูงอยู่นะครับ นี่อีกคู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปถ่ายวัวของพ่อยูนครับพ่อยูนเอามาสี่ตัว นี่บรรยากาศ ทั่วไปนะครับวันนี้ก็มากัน สิบกว่าคันนะครับยี่สิบกว่าคน <laughs> นี่ คู่นี้นะครับ ลูกผสมบามั่นคู่นี้ของพ่อยูนนะครับ นี่คู่นี้พ่อยูนเปิดไว้ที่สามสิบสี่นะครับ เฮ้ยสี่สิบสามนะครับคู่คู่นี้สี่สิบสามนะผู้ชม ไปลดราคาเขาเป็นหมื่นเลยคู่นี้พ่อยูนเปิดไว้ที่สี่สิบสามนะครับ ความสูงก็อยู่ที่ร้อยยี่สิบห้านะครับหน้าตาเป็นลูกผสมบามั่นหมดแล้วนะครับ ส่วนแม่คู่แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวนี้พ่อยูนเปิดไว้ที่สามสิบสี่นะครับสามหมื่นสี่นะครับ แม่ แม่เป็นแม่ไทยนะครับ แม่ไทย ไทยกลางเนี่ยครับ ลูกเป็นลูกผสมบามั่นไปแล้วนะครับ เขาพ่อบามั่นแดงผสมนะครับนี่หน้าตาออกเป็นบามั่นหมดแล้วนะครับ ลำตัวเป็นบามั่นหมดแล้วนะครับลูกสวยนะครับ พ่อยูนขายเป็นคู่นะครับไม่แยกนะครับตัวนี้นี่ ลูกเขาก็ติดบ้องมาแล้วนะครับ สวยนะครับ นี่แม่เขาก็เป็น เป็นไทยใหญ่ท่านผู้ชม ไทยกลางไทยใหญ่เนี่ยครับ นี่ มาดูท้ายของตัวผู้นะครับท้ายดีนะครับท้ายดีหางดี นะครับ ท้ายดีหางดีนะครับ นี่คู่นี้พ่อยูนเปิดไว้ที่สี่สิบสามนะครับส่วนคู่แม่ลูกเปิดไว้ที่สามสิบสี่นะครับติดต่อพ่อยูนได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ของพ่อยูนไว้นะครับ มาดูสายขุนของ พี่พันธ์นะครับนายฮ้อยพันธ์นะครับสามตัวนะครับ ก็วัวอายุได้แล้วเข้าขุนได้แล้วนี่ นะครับโครงสร้างใหญ่มากครับท่านผู้ชม สูงน่าจะได้ร้อย สามสิบห้าร้อยสี่สิบนั่นแหละครับ ตัวนี้นะครับ เอ่อสามตัวนี้นะครับพี่พันธ์เปิดไว้ที่ แปดหมื่นห้านะครับราคายกนะครับแปดหมื่นห้า ก็ราคา แยกก็ยกตัวตัวละยี่สิบเกือบสามสิบนะท่านผู้ชมยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะ นี่หน้าตานะครับ อายุอานามก็ได้หมดแล้วนะท่านผู้ชมนี่ เป็น บามั่นนะครับลูกผสมบามั่นแข้งขาใหญ่ครับเป็นวัวเข้าขุนแล้วนะครับสายขุน ใครที่ต้องการเอาไปขุนนะครับ ก็โทรติดต่อพี่พันธ์ได้นะครับผมจะขึ้นเบอร์ของพี่พันธ์ไว้นะครับ นี่ สวยครับชุดนี้สวย สายขุนนะครับ ติดต่อพี่พันธ์ได้นะครับ มาดูพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นเลือดร้อยหรือเปล่านะครับ นี่
แม่ราคาเท่าไหร่ไอ้ตัวเนี้ย
ตัวนี้ยังไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นใครนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมดูเบอร์นะว่าเป็นมีมีเบอร์หรือเปล่าครับ อืม ไม่มีเบอร์ท่านผู้ชม
ตัวใหญ่กว่าของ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 ปอให้ไง
ตัวนี้ไม่มีเบอร์นะครับแสดงว่า
ผมก็ใหญ่ว่าใหญ่แล้วนะเป็นเจ้าหันเป็นจ่าฝูงเลยอะ
เลือด เลือดเขาอาจจะเป็นเลือดสูงครับแต่ไม่มีเบอร์ติดท่านผู้ชม คงไม่ได้มาจากฟาร์มใหญ่นะไม่ใช่มาจากฟาร์มใหญ่นะครับ
ต้องหลิงเอาน้ำเชื่ออย่างจี้เนาะ
เป็นบามันแดง เป็นบามันแดงครับ
มันคงจะขึ้น ขึ้นบ่ได้อะ
อืม
หอมเลยอะ
ตัวนี้ ความสูงอยู่ที่ร้อยห้าสิบได้ครับ ลำตัวสวยงามท่านผู้ชมแข้งขาใหญ่ดีนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่วัวมาจากฟาร์มนะท่านผู้ชมไม่มีเบอร์ติดนะครับไม่รู้ว่ามาสายไหนนะครับเดี๋ยวเจอเจ้าของจะสอบถามดูนะครับ นี่ เจ้าของงัวอยู่ไหนจ้า เอ อืมเดี๋ยวผมจะไปสอบถามเบอร์นะครับว่าเป็นของใครนะครับราคาเท่าไหร่นะครับตัวนี้สวยท่านผู้ชมสวยเอาไปคุมฝูงได้ท่านผู้ชม เอาไปคุมสูงได้นะครับ อืม เอาไปคุมฝูงได้ตัวนี้นะครับเอาไปเดินทุ่ง เออให้เขาเออ ให้เขาร่างกายเขากระปี้กระเป๋าน่าจะโอเคได้นะครับตัวนี้ สูงนะครับน่าจะเชื่องด้วยนะครับนี่ นี่ครับ โอ้เป็น บามันแดงโบ๊ทสวยงามตัวนี้ สุดหล่อของวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอบถามนะครับว่าใครเป็นเจ้าของวัวตัวนี้นะครับ แล้วก็จะได้สอบถามราคาด้วยนะครับ สอบถามเรื่องไอ้ประวัตินะครับว่าเขามีประวัติหรือเปล่านะครับ ครับมาดูวัวสวยวัวงามอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นบามันแดงนะครับ เป็นบามันมันแดงนะครับท้องนะครับผสม กับเจ้า กาเลตนะครับหกแปดนะครับนี่เจ้ากาเลตหกแปดนะครับ ผสมมาเมื่อ วันที่ วันที่สิบเดือนเก้าเฮ้ยวันที่สามสิบเดือนสิบเอ็ดนะครับปีหกสี่นะครับนี่ ผสมกาเลตนะครับ เมื่อ สี่เดือนที่แล้วนะครับท้องก็ประมาณสี่เดือนนะครับ นี่ สวยนะครับลำตัวสวยความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้ท่านผู้ชม เป็นวัวประมาณเอ่อ ออก ออกสีน้ำตาลนะครับเป็นสีเม็ดข้าวนะครับสีเม็ดข้าวเปลือกนะครับนี่เป็น หูดำนะครับหูดำปากดำ หางดำนะครับ เดี๋ยวผมไปดูเครื่องนะครับเครื่องดำนะครับเป็นบามันแดงโบ๊ทนะครับท่านผู้ชม สวยนะครับตัวนี้เอาไปพัฒนาต่อได้ครับนี่ลูกของเขาที่จะเกิดมาก็เป็นลูกของเจ้า กาเลตนะครับกาเลตหกแปดเนี่ยครับ นี่มีหลอดมีใบให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะสอบถามเบอร์โทรนะครับของคุณพ่อนะครับ ว่าสามารถติดต่อได้ที่เบอร์อะไรนะครับตัวนี้เปิดไว้ที่ อ่าเจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับราคานี้เป็นราคาเปิดนะครับต่อรองได้นะครับนี่ดูหางนะครับ หางก็พอดีนะครับไม่ขาดไม่เกินนะครับพอดี หัวนมสี่เต้านะครับครบนะครับไม่มีขาดไม่มีเกินนะครับ แข้งขาดีวัวอยู่บนรถท่านผู้ชมนี่ ก้นดีนะครับแข้งขาดี อ่าทำเขานะครับวัวตัวนี้ทำเขามานะครับ นี่ทำเขามานะครับ ท่านเปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นห้านะครับ ปีติดต่อได้ที่เบอร์ไหนครับ พ่อฤทธิ์เลยอ๋อครับครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ของพ่อฤทธิ์ไว้นะครับ เดี๋ยว ผมจะขึ้นเบอร์ของพ่อฤทธิ์ไว้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อพ่อฤทธิ์ได้เลยนะครับ นี่มาดูพ่อพันธุ์บามันแดงโบ๊ทตัวนี้ท่านผู้ชม เป็นของพ่อขอนะครับพ่อขอ ซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเลือดเขา เลือดร้อยหรือเปล่านะครับเพราะว่าคุณพ่อซื้อมาเขาไม่มีใบนะครับแล้วก็ไม่มีเบอร์ตีด้วยนะครับ คุณพ่อบอกว่าซื้อมาแต่ตัวเล็กๆแล้วนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ ที่ใช้ผสมในฟาร์มของท่านนะครับ นี่ สวยงามนะครับตัวนี้สวยงาม นะครับ ไข่ดำ ปลายลึงดำนะครับแข้งขาดำใหญ่นะครับ นี่ครับ เลือดน่าจะ ไม่รู้ว่าจะสูงขนาดไหนท่านผู้ชมแต่ สวยงามจริงๆครับอืมไปเทียบกับพวกเลือดร้อยได้สบายท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ หางยาวถึงพื้นนะครับอืมแข้งขาใหญ่ครับหางใหญ่มากนะครับ เป็นวัวพ่อขอนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ของพ่อขอไว้นะครับไปสอบถามเบอร์ของพ่อขอมาแล้วนะครับ ไปสอบถามประวัติมาเรียบร้อยนะครับว่าท่านซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับซื้อมาจาก ฟาร์มนะครับ พอดี ไม่ได้ตีเบอร์ท่านผู้ชม เขาไม่ได้ตีเบอร์ไม่มีใบประวัตินะครับก็เลยไม่รู้ว่า พ่อแม่ของเขาเป็นใครนะครับ <laughs> พ่อแม่วัวนะครับ ไม่รู้ว่าพ่อแม่วัวมาจากสายไหนนะครับ ก็เอาไปผสมกับ นี่ได้นะครับผสมกับชุดบามัน นี่ นี่ครับ <laughs> ไม่รู้ว่าคงจะไม่ดุท่านผู้ชมนี่ ทำเขานะครับเป็นวัวทำเขานะครับ เป็นวัวทำเขา ไม่ไม่ใช่ไอ หัวหลุนนะครับเป็นวัวทำเขานะครับ ลำตัวหนาครับความสูงอยู่ที่ร้อย ร้อยห้าสิบได้ท่านผู้ชม ตัวนี้ร้อยห้าสิบได้นะครับ นี่ครับวนให้ดูเลยนะครับนี่ แข้งขาใหญ่นะครับ ไข่ดำปลายลึงดำโบดนะครับครบเครื่องนะครับขอบตาดำหูดำนะครับ นี่ ค่อนข้างจะเชื่องนะครับยืนสง่าเลยท่านผู้ชมนี่ สวยนะครับสวยสวยท่านใดที่จะไปเป็นพ่อคุมฝูงนะครับ สามารถเอาไปคุมฝูงได้เลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าพ่อขอบอกว่าทับมาหลายตัวแล้วนะครับ ทับมาหลายตัวแล้วนะครับ สวยนะครับตัวนี้สวยนะครับ หนาลึกได้สัดส่วนนะครับ ไม่มีที่ตินะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับท่านผู้ชมสวยจริงๆนะครับ หนอกก็ ตั้งนะครับ เอียงไปทาง ซ้ายนะครับเอียงไปทางซ้ายนิดหน่อยนะครับ ไม่ถึงว่าเอียงมากนะครับหนอกตรงนะครับนี่ตรงครับหนอกตรงเลยนะครับ อืมสวยสวยนะครับ คุณพ่อเปิดไว้ที่หนึ่งแสนนะครับผมลืมบอกราคาไปนะครับ หนึ่งแสนนี่ก็โทรมาติดต่อ ต่อรองราคาของกับพ่อขอได้นะครับ นี่หนึ่งแสนนะครับตัวนี้เปิดไว้ที่หนึ่งแสนนะครับ สวยครับสวยตัวนี้สวยมาก ครับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้ที่วัวสวยวัวงาม ที่ตลาดนัดเวียงทอง อ่า บ้านเวียงทองนะครับตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ไว้ที่วัวงามตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ